ภาษาจีนในธนาคารตอนที่สาม 存款 ฝากเงิน 存款 存款 ฝากเงิน我想存款我想存款 ฉันอยากฝากเงิน你想存多少钱？你想存多少钱？คุณอยากฝากเงินเท่าไหร่我想存一万在这个账户。我想存一万在这个账户。ฉันอยากฝากเงินเข้าบัญชีนี้หนึ่งหมื่นบาท这个账户是您的吗？这个账户是您的吗？บัญชีนี้เป็นของคุณหรือ这个账户是我的。这个账户是我的。บัญชีนี้เป็นของผมครับ请填一下这张存款单。请填一下这张存款单。ช่วยกรอกใบฝากเงินนี้ด้วยครับ请把您的护照给我。请把您的护照给我。ขอพาสปอร์ตคุณด้วยครับ我用 A T M 机存款可以吗？我用 A T M 机存款可以吗？ฉันสามารถใช้เครื่อง เอ ที เอ็ม ฝากเงินได้ไหม？
您可以用 A T M 机存款。您可以用 A T M 机存款。คุณสามารถใช้เครื่อง เอ ที เอ็ม ฝากเงิน A T M 机在哪里？ A T M 机在哪里？ ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ทางไหน A T M 机在那边。 A T M 机在那边。ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ด้านนู้น คำศัพท์น่ารู้ 可以可以สามารถ 钱钱เงิน哪里哪里ที่ไหน 那边那边ด้านนู้น